ไปกันที่โศกนาฏกรรม โรงงานผลิตพลุระเบิดดีกว่า
ค่ะ
เมื่อวานโอ้โห ตั้งแต่เช้าเลย สยอง
บ่ายๆค่ะ
มันระเบิดบ่ายๆ
เมื่อวานตอนบ่าย 3:30
บ่ายสามระเบิดบ่ายสามครึ่ง
ใส่ 3:30ใช่เกิดเหตุ
บ่ายสามโมงครึ่งมันสยองจริงๆโรงงานผลิตพลุ
ค่ะ
ชนิดของพลุที่โรงงานนี้ผลิตเขาเรียกว่าลูกไข่ไล่นก
ค่ะ ลูกไข่ไล่นกก็เป็น
มันจะเป็นพลุลูกกลมๆเล็กๆเอาไว้จุดไล่นกจุดส่งเสียงเพื่อไล่นก
อืม ค่ะ
ที่จะมากินข้าวในนาอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
โอเค เป็นโรงงานผลิตพลุประเภทที่เรียกกันว่าลูกไข่ไล่นก ตั้งอยู่ที่ตำบลศาลาขาวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณ
เมืองสุพรรณใช่
เกิดระเบิดปิ้งปล้างกันขึ้นมา
น่าตกใจมากอะ
น่าตกใจนะ น่าตกใจจริงๆ
ไปแบบพูดตรงๆนะถ้าใครเห็นภาพข่าวนะมันหายราบเป็นหน้ากองเลยอะ
โอ้โห
มันเรียบไปเลยจริงๆอะมันระเบิดขนาดเรียบไปเลยอะ
ถ้ามองจา ก top view จากภาพมุมบน
คือไปหมดเลยอะโรงงานอะ
เราจะเห็นว่าโรงงานทั้งโรงงาน
เรียบเลยอะพี่นายเห็นภาพไหม
ราบเรียบเป็นหน้ากองเลย
เรียบเลยอะเรียบแบบนี้เลยอะคือมันไปหมดจริงๆอะ
ว่ากันว่าโรงงานนี้มีคนทำงานรวมเจ้าของกลมๆก็คือ30คน
ประมาณ30
ปรากฏว่า ตาย 23 อีก
ค่ะ
7 กำลังพิสูจน์ทราบ
ค่ะ
ที่ต้องใช้คำว่าพิสูจน์ทราบก็เพราะว่าชิ้นส่วนของมนุษย์มันกระจุยกระจาย
ระเบิดเนี่ยแรงพุอ่ะมันเหมือนระเบิดอ่ะ
ชิ้นส่วนมนุษย์เนี่ยมันกระจุยกระจายต้องรอการพิสูจน์ทราบ อีก 6-7 คนที่เหลือ อยู่ขณะเกิดเหตุหรือไม่ตายด้วยหรือไม่รอสักครู่แต่ในเบื้องต้นสยองแล้วล่ะ
ค่ะ
ทั้งโรงงาน30คนในเบื้องต้น confirm และตาย23โอ้โห
มีรายชื่อออกมาเรียบร้อยทั้งเจ้าของทั้งลูกชายเจ้าของก็ไปด้วยนะกับรอบนี้ค่ะ
ก็ มันโศกนาฏกรรมจริงๆอย่างแรกเจ้าของกับลูกชายเจ้าของเป็นผู้หญิงอายุ50กว่า
ค่ะ
ชื่อคุณแสงเดือนใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณแสงเดือนค่ะเสียชีวิตด้วยค่ะ
คุณแสงเดื อนอายุ50กว่าเจ้าของโรงงาน อยู่ขณะเกิดเหตุ ลูกชายก็อยู่ขณะเกิดเหตุตายทั้งแม่ทั้งลูก
ใช่ ค่ะ
ไม่แค่นั้นสองคนผัวเมียคู่หนึ่ง ก็ตายพร้อมกันเพราะว่าทั้งคู่ก็ทำงานอยู่ในโรงงานพลุทิ้งลูก
สองคน
2คน
วัยกำลังเรียนเลยกำลัง
วัยกำลังเรียนเลย
เด็กๆกำลังต้องใช้เงินอะกว่าจะเติบโตอะ
2 คน โอ้ น่าเศร้าเสียใจ
ค่ะ
เราจะถอดบทเรียนโรงงานพลุสุพรรณระเบิด
ไม่ใช่
ระหว่างรอสายผู้ที่เกี่ยวข้องจะมาร่วมกันถอดบทเรียนนะฮะ
ใช่ค่ะไม่ใช่ครั้งแรกนะต้องบอกนะเหตุการณ์แบบนี้พี่ดนัย
เรา ดังนั้นเราจึงต้อง ย้อนไปเปิดสถิติโรงงานและรวมถึงโกดังพลุประทัดดอกไม้ไฟระเบิดสักนิดหนึ่งย้อนกลับไปแค่ปีที่แล้วก็แล้วกัน
ค่ะ เอาช่วงใกล้ๆ
2566
แต่มันก็รุนแรงนะ
ครับ
2566 นะคะเกิดเหตุการณ์นะคะเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2566 อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เหตุการณ์ในครั้งนั้นมีผู้บาดเจ็บ 8 รายโชคดีว่าแค่เจ็บ
โชคดีว่าแค่เจ็บ
แต่
แต่ 29 กรกฎาคมปีเดียวกัน
ต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่ทีเดียวนะคะหลายคนเห็นแล้วก็ตกใจนะคะเหตุไปเกิดที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสครั้งนั้นมีผู้บาดเจ็บ 121 รายแต่มีผู้เสียชีวิตถึง 12 รายค่ะ
โอเคข้ามมา 2567 เข้าสู่ปีใหม่เพียงแค่
เมื่อวานนี้
17 วัน ปรากฏว่าเมื่อวานที่อำเภอเมืองสุพรรณ
ใช่ค่ะ
ระเบิดคราวนี้ตายในเบื้องต้น 23
ตายล่าสุดที่ตรวจสอบแล้วคือ 23 นะคะ
โรงงานนี้เรา เช็คประวัติโรงงานนี้นะ
ค่ะ
เช็คประวัติโรงงานนี้ปรากฏว่าถ้าย้อนความกลับไป โรงงานนี้เคยเกิดระเบิดมาครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งนั้นก็จะว่ามีคนตายไปหนึ่ง
1ค่ะ
ระเบิดครั้งนั้นเกิดขึ้นเมื่อ
30
30 พฤศจิกา
พฤศจิกายน 2565 ค่ะ
ปี 65 นะปี 65
ปี 65 30 พย 65 ค่ะเคยเกิดเหตุมาครั้งหนึ่งโรงงานที่ระเบิดเมื่อวานนี้ราบเป็นหน้ากองเคยเกิดมาครั้งหนึ่งแล้ว
เราเองก็อยากจะรู้ว่า หลังจากเกิดระเบิดครั้งนั้นก็คือเมื่อปี
65
65 ทางราชการได้ดำเนินการเอากับโรงงานนี้อย่างไร
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆโรงงานนี้กลับมาสร้างแล้วก็กลับมาเปิดใหม่อีกครั้ง
หลังจากเกิดเหตุครั้งนั้น
ถามว่ามีใบอนุญาตหรือไม่เมื่อตรวจสอบกลับไป ก็พบว่าโรงงานนี้เขาไปขอใบอนุญาตเพื่อที่จะกลับมาเปิดผลิตอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการและเขาก็ได้มาด้วยใบอนุญาต
ถูกต้อง เท่ากับเขามีใบอนุญาตค่ะ
เอาไปดูนะ
ตามนี้เลยค่ะ
ใบอนุญาตที่ได้มาก็คือใบอนุญาตเลขที่
2/2566 ค่ะ ออกใบอนุญาตก็อำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะคะ วันเดือนปีที่ออกใบอนุญาต 24 สิงหาคม 2566 ค่ะแล้วก็มันมีหมดอายุด้วยนะคะจะไปหมดอายุนะคะ 23 สิงหา 2567 ค่ะ
แสดงว่าปีต่อปี
ใช่ค่ะ
ต่อไปนี้ก็คือชื่ออายุผู้รับใบอนุญาต
นางแสงเดือนปานจันทร์เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยนะคะกับเหตุเกิดเมื่อวานนี้ค่ะ
แสงเดือนปานจันทร์เป็นเจ้าของโรงงาน อายุ 51 ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 65 ก็น่าจะสัก 49 ประมาณนั้น
ค่ะ
นะครับ
ที่เคยเกิดเหตุนะ
สังเกตไหมครับกลับมาเปิดอีกครั้งเมื่อไหร่เราไม่รู้แต่ที่ยืนยันได้ก็คือ
ค่ะ
ได้รับใบอนุญาตให้กลับมาผลิตได้อีกครั้งก็คือสิงหาคม 2566
ใช่ค่ะแต่มีข้อมูลนะคะทีมงานก็ไปตรวจสอบมาว่าโรงงานนี้จริงๆเปิดมาก่อนปี 65 เนี่ยนับย้อนหลังไปก่อนปี 65 3 ปีเขาก็เปิดให้บริการมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ก่อนเกิดระเบิดเมื่อปี 65 เปิดมาแล้ว
เขา
3 ปี
ใช่ค่ะ
โอเค
เขาเคยเปิดมาแล้ว3ปีค่ะ
หลังเกิดระเบิดปี 65 พักไปนานแค่ไหนเราไม่แน่ใจ
ใช่ค่ะ
กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งก็คือกลับมาเปิดแล้วก็เกิดระเบิดเมื่อวานแต่ใบอนุญาตเนี่ย
เหตุเกิดเมื่อวาน ใช่
ที่ไปขอใหม่เพื่อเปิดผลิตใหม่เนี่ยมันออกสิงหา 66 เราไม่แน่ใจว่าเปิดก่อนสิงหา
24 สิงหา66 ใช่
66 หรือหลังจากได้ใบอนุญาตสิงหา 66 แต่ตั้งข้อสังเกตนะกลับมาเปิดได้ไม่กี่เดือน
ใช่24 สิงหา66นี่มันเพิ่งมกราเอง
แต่คราวนี้ตายมากกว่าเมื่อปี 65 คำถามก็คือเราจะร่วมกันถอดบทเรียนอย่างไร
ใช่ค่ะ
ที่จริงนะ สิ่งที่ผมรู้สึกมากที่สุดก็คือไอ้วาทกรรมสรุปบทเรียนเราใช้วาทกรรมสรุปบทเรียนฟุ่มเฟือย
ทุกครั้งเลย แล้วมันถอดจริงไหม
ใช้ซ้ำซาก
แล้วถอดจริงไหม
ใช้ซ้ำซาก
ใช่ค่ะแต่เราไม่เคยได้ถอดบทเรียนอย่างจริงจังเพราะว่ามันก็มาเกิดซ้ำซากแหละต้องใช้แบบนี้เลย
29 เอาใกล้ๆ 29 กรกฎาคม
ค่ะ
2566 เกิดระเบิด ที่สุไหงโกลกนราธิวาสเจ็บ121 ตาย 12 อาคารบ้านเรือนราบเป็นหน้ากองไม่ใช่เฉพาะโรงงานโกดังแต่บริเวณรอบๆด้วย ครั้งนั้นก็ โอ้ตีปี๊บกันสนั่นหวั่นไหวเราต้องถอดบทเรียน
ต้องถอดบทเรียน เราจะต้องมีมาตรการในการควบคุมอะไรต่างๆแต่มันก็มาเกิดซ้ำได้อีกอะและการควบคุมมันอยู่ตรงไหนคะ
หลังกรกฎาคม 66 ไม่กี่เดือนก็เกิดเหตุที่สุพรรณ ไม่เข้าใจ
ค่ะ
ไม่เข้าใจ ถ้าฉะนั้น เดิมเรานัดหมายกับผู้ว่าสุพรรณแต่ผมเข้าใจว่าท่านคง ไม่ว่ากันนัดหมายกันแล้วก็จริงแต่ในสถานการณ์อย่างขณะนี้มันค่อนข้างแน่นใช่ไหม
จะพักสักครู่ ค่ะ ใช่ค่ะเป็นมีภารกิจด้วยเข้าใจว่าท่านผู้ว่าสุพรรณเราอยากจะสัมภาษณ์ท่านนะพูดตรงๆเพื่อถอดบทเรียนกับเรื่องนี้แต่ว่าเข้าใจว่าท่านมีภารกิจท่านก็รับปากอยากจะเข้ารายการเราแต่ว่าก็มีภารกิจแน่นอยู่
เข้าใจ ไม่ว่ากันไม่ว่ากันเข้าใจได้เข้าใจได้
ค่ะ
เข้าใจได้ไม่ว่ากัน กลับไปที่วาทกรรมถอดบทเรียน ทุกครั้งที่เกิดเรื่องอะไรทำนองนี้เราก็บอกว่าเราต้องถอดบทเรียน
ก็ชอบถอดบทเรียน แล้วหลังจากนั้นถอดบทเรียนจริงไหมอยากรู้ ไปถอดบทเรียนจริงๆแล้วเอาบทเรียนที่ถอดได้มา action จริงๆหรือเปล่า
ถอดไม่เสร็จสักที
อ๋อเหรอ
ถอดไม่เสร็จสักที
ทำไมมันติดตรงไหนอ่ะ
ไม่ทราบ ไฟไม่ฟาง สังคมไทย พูดถึงปัญหาแบบไฟไม่ฟาง
ค่ะ
แล้วก็แก้ปัญหาแบบลูบหน้าปะจมูก
ให้มันผ่านๆหรือเปล่า
ไม่ทราบ ก็ตายกันเรื่อยๆทุกครั้งที่ตายก็ถอดบทเรียนถอดอยู่นั่นแหละ กี่ครั้งกี่ครั้งก็ถอดถอดไม่เสร็จกันสักที ถอดกันไม่หมดสักทีถอดอะไรไม่หมดไม่ทราบ
ที่พูดแบบนี้เป็นการแบบอยากจะกระตุ้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะมันเรื่องสำคัญ
เอางี้ ทีมงานของเราก็ไป ค้นข้อมูล โรงงานโกดังพลุประทัดดอกไม้ไฟในภาพรวมทั้งประเทศ
ค่ะ
ก็ไปพบว่าถ้าว่ากันตามกฎหมายกรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม
ค่ะ
มีไฟบังคับโอเค
อยู่ในสายแล้วค่ะเรา